สวัสดีครับทุกๆ คน วันนี้พอดีลูกทีมของผมเขาจะซื้อสินค้านะ แต่เขาก็มาให้ผม มาปรึกษาผม ผมก็บอกว่าเวลาจะซื้อสินค้าเนี่ย เราจะต้องคีย์ข้อมูลไอ้เกี่ยวกับที่ว่า ที่อยู่ก็ดี ที่อยู่ อยู่ที่ไหน จังหวัดอะไร อำเภออะไร ก่อนที่เราจะซื้อสินค้าของ HYPE World Shop นี่นะ นะครับ อันดับแรก หลังจากที่เรากดลิงก์เรียบร้อยแล้วนะ ลิงก์ที่แนะนำน่ะ มันจะมาตรงหน้านี้ ก็ให้ท่านมากดตรงนี้ นี่ ให้ท่านมากดตรงสามขีด ตรงสามขีดนะ กดตรงสามขีด กดเข้าไปเลย พอมาถึงตรงนี้นะ เราก็ให้ท่านมากดตรงนี้ นี่ กดตรงนี้ นี่คือเป็นการกดเข้าสู่ระบบของ HYPE World Shop นะ กดเข้าไปเลย พอมาถึงตรงนี้ ไอ้บรรทัดแรก บรรทัดแรกเนี่ย เราก็จะใส่เบอร์โทรของเรา ใส่อย่างใดอย่างหนึ่งนะ แล้วบรรทัดที่สองเราก็จะใส่พาสเวิร์ดนะ พอดีผมก็จดของลูกทีมไว้เรียบร้อยแล้วนะ ใส่ไปเลย จะใส่ละ เราต้องใส่ให้ถูกนะ ต้องดูว่า ต้องตรวจดูก่อน นี่นะ นี่มันผิดไปหนึ่งตัวแล้วเนี่ย มันผิดไปหนึ่งตัวแล้ว แก้ก่อน เดี๋ยวมันก็เข้าไม่ได้ แต่ถ้ามันถูก ไอ้ข้างบนมันถูกต้องแล้ว หลังจากนั้นเราก็จะมาใส่พาสเวิร์ดตรงที่ข้างล่างเนี่ย บรรทัดข้างล่างเนี่ย กดไปเลยนะ ใส่พาสเวิร์ด เราก็มาตรวจดู ตรวจดูว่ามันถูกไหม หลังจากนั้นก็ให้เรากดตรงนี้นะ กดตรงเนี้ย ที่ Sign in เนี่ย คือว่าจะเข้าสู่ระบบนะ กดเข้าสู่ระบบปุ๊บ มันก็จะมาโผล่หน้านี้นะ หลังจากมันมาโผล่หน้านี้เรียบร้อยแล้ว เราก็จะต้องมากดตรงนี้ ผมจะไปช้าๆ นะ ให้ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบ เพราะว่าถ้าเราทำเร็วเนี่ย เดี๋ยวมันงง แล้วก็ให้ท่านมากดตรงนี้ นี่ กดที่ว่าข้อมูลส่วนตัว เรามากดข้อมูลส่วนตัวปุ๊บ มาเจอหน้านี้นะ กดข้อมูลส่วนตัวแล้ว แล้วก็เราจะเลื่อนนะครับ เราจะเลื่อนหน้าจอขึ้นไปนะ จะเลื่อนหน้าจอขึ้นไป เราก็จะเลื่อนหน้าจอขึ้นไปนะ จะไปเจอที่อยู่สินค้าที่เราจะซื้อนะ เราจะเลื่อนขึ้นไปละ ตัวนี้นะ นี่เราเลื่อนขึ้นไปละครับ เลื่อนขึ้นไป เลื่อนขึ้นไป นี่ จะเห็นตรงนี้ เนี่ย เห็นไหม นี่ นี่ ตรงนี้ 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 นี่ ตรงนี้ครับ นี่ นี่ ที่อยู่จัดส่งสินค้า พอมาเจอที่อยู่จัดส่งสินค้า มันจะเป็นรูป มันจะเป็น สังเกตดูแล้ว มันจะเป็นรูปเนี่ย รูปรถเนี่ย ถ้าเราทำในคอมพิวเตอร์ มันจะเป็นรูปอีกอย่างหนึ่งนะ แต่นี่ถ้าทำมือถือมันจะเป็นรูปรถส่งสินค้าอย่างเงี้ยนะ ก็ให้ท่านมากดตรงนี้นะ ให้ท่านมากดตรงนี้ นี่ครับ นี่ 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 มากดตรงที่ว่าแก้ไขเนี่ย มากดตรงที่ว่าแก้ไขนะ จิ้มเข้าไปเลย มันก็จะเจอไอ้สีเขียวๆเนี่ย นี่สีเขียวๆนี่เห็นไหม จะเจอสีเขียวๆเนี่ย เราก็แตะตรงศรชี้เนี่ย สีเขียวๆเนี่ย ที่อยู่ของฉันเนี่ย ตรงนี้ผมก็มีข้อมูลลูกทีมเรียบร้อยแล้ว แตะเข้าไปปุ๊บ ช่องนี้ ช่องแรกนี้เราก็จะใส่ที่อยู่ ใส่ชื่อผู้รับ ใส่ชื่อของผู้จะรับสินค้า อันนี้ก็คือลูกทีมผมเนี่ย ผมจะใส่ชื่อลูกทีมของผมตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ผมก็จะใส่ชื่อ ใส่ไอ้รายละเอียด กรอกรายละเอียดว่าที่อยู่หมู่บ้านอะไร ตำบลอะไร จังหวัดอะไร รหัสไปรษณีย์อะไรต่าง นะ เอาละ กรอกละ จะกรอกชื่อแล้วนะ นี่ กรอกชื่อ ต้องดูว่าอักขระอะไรต่างๆ มันถูกต้องไหม ชื่อแล้วก็ใส่นามสกุล ดูนามสกุลก็เว้นวรรคหน่อย ชื่อกับนามสกุลก็เว้นวรรคหน่อย ดูตรวจสอบแล้วเราก็เลื่อนขึ้นไปอีกนิดหนึ่ง แล้วก็ที่อยู่ เนี่ย ที่อยู่ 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 บ้านเลขที่เท่าไหร่ เขาจะให้ หรือใส่หมู่บ้านเลยนะครับ เป็นบ้านเลยอ่ะ เพราะว่าไอ้รถส่งสินค้าเนี่ย เวลามันอ่านปุ๊บเนี่ย มันบ้านอะไร เราก็ใส่ชื่อหมู่บ้านเราเลย ใส่ไปเลย บ้าน ใส่ชื่อบ้านแล้ว ชื่อบ้านแล้วก็ใส่เลขที่บ้าน ใส่เลขที่บ้านเข้าไป ใส่หมู่ที่เท่าไหร่ แล้วก็ใส่หมู่ที่เท่าไหร่ เราก็ใส่ตรงนี้ ใส่ไปเลย หมู่ที่ ตำบล แล้วก็ใส่ ต จุดก็ได้ ต ก็จุด ต จุด ตำบล อำเภอ แล้วก็ใส่ อ จุดก็ได้นะครับ ใส่ อ จุด จังหวัด จังหวัดเราก็ใส่ตัวจอจาน ใส่จอจานก็จุดนะครับ ต่อท้ายด้วยจังหวัด หลังจากนั้นเราก็ใส่รหัสไปรษณีย์ เราก็มาตรวจดูว่ามันถูกไหม บ้านเลขที่เท่าไหร่ บ้านเลขที่ หมู่บ้านเลขที่เท่าไหร่ หมู่ที่เท่าไหร่ ตำบลอะไร อำเภออะไร จังหวัดอะไรเนาะ รหัสไปรษณีย์ เขียนว่ารหัสไปรษณีย์ เขียนว่า รหัสไปรษณีย์ รหัสไปรษณีย์ เห็นไหม ทำให้มันไปว่าเขามาส่งให้มันถึงมือเราเลยนะครับ รหัสไปรษณีย์เราก็ใส่ละ หลังจากนั้นบรรทัดข้างล่างเนี่ย มันจะมีตำบล มันจะเนี่ย บรรทัดข้างล่างเนี่ยมันจะมีอีก นี่ นี่ เห็นไหมนี่ นี่ มันจะมีช่องใส่ตำบล ใส่อำเภอ ใส่จังหวัด รหัสไปรษณีย์ เราใส่ข้างบนก็ได้ ที่อยู่เราใส่เรียบร้อยแล้ว เรามาใส่ตรงนี้อีกรอบหนึ่งก็ได้นะ ใส่ข้างบน ใส่ข้างบนมาครบเรียบร้อยแล้ว มาใส่ข้างล่างอีก ตำบล ก็ใส่ตำบลไปเลย นี่ เห็นไหม ใส่ตำบลไปเลย อำเภอ แล้วก็ใส่อักษรย่อซะ ออ่าง จุด นี่ จังหวัด จอจาน ใส่จอจาน แล้วก็ใส่จังหวัดของเราที่เราอยู่ รหัสไปรษณีย์อะไรเอ่ย รหัสไปรษณีย์ ตรงนี้ผิดนี่ นี่ เราต้องตรวจดูก่อนนะ ก่อนที่เราจะส่งนะ มันแก้ไขยาก ใส่รหัสไปรษณีย์ก่อน มาตรวจดูนะครับ ว่ามันถูกต้องหรือไม่ เราก็มาเลือกประเทศตรงนี้ วิธีเลือกประเทศให้เลือกอย่างนี้ นี่ นี่ เลือกประเทศ มาคลิกตรงนี้ นี่ คลิกตรงเหลี่ยมนี่เนี่ย เห็นไหม เห็นไหม ตรงเหลี่ยมที่อักษรชี้เนี่ย คือเราจะเลือกนะ มันมีหลายประเทศ จิ้มลงไปปุ๊บ เลือกประเทศของคุณ เราก็มากดตรงจุดนี้ กดตรงจุดนี้ นี่ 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 กดตรงจุดนี้ นี่ นี่ กดตรงจุดนี้นะ กดปุ๊บ ไทยแลนด์ หมายเลขมือถือ ช่องนี้ เห็นไหม นี่ก็ต้องใส่หมายเลขมือถือด้วย แล้วก็ใส่หมายเหตุนี่อะไร หมายเหตุ เรามีหมายเหตุ มีข้อแม้อะไรต่างๆ เราใส่หมายเหตุ เราก็ใส่จากไทยแลนด์ลับ ใส่หมายเลขโทรศัพท์ของเราเลย ใส่หมายเลขโทรศัพท์ของเราให้มันถูกต้อง ใส่ลงไป ก็ตรวจสอบดูหมายเลขโทรศัพท์ของเรามันถูกต้องไหม มันครบ 10 ตัวไหม พอมาถึงตรงนี้ หมายเหตุเนี่ยเราจะใส่ไม่ใส่ก็ได้นะ ถ้าเราจะใส่ก็บอกว่า ถ้าส่งสินค้ามา กรุณาโทรเบอร์นี้ก็ได้ หรือว่าไม่ใส่ก็ได้นะ หมายเหตุเนี่ย จะไม่ใส่ละนะ เพราะว่าก่อนที่เราจะกดส่งเนี่ย หลังจากนั้นนะ ฟังก่อน หลังจากนั้นเราก็จะมากดส่งตรงนี้นะ ตรงนี้เนี่ย ตรงนี้นะ เนี่ย ก่อนที่เราจะกดส่งเนี่ย เราก็ต้องไปดูให้มันถูกต้องก่อนอ่ะ ขอดูให้มันถูกต้องก่อนอ่ะ นี่ มันดูก่อนที่เราจะกดส่งเนี่ย ว่ามันถูกต้องไหม ดูข้างบนเนี่ย นี่ ชื่อเรามันถูกต้องไหมเนี่ย ชื่อลูกทีม ชื่อนี้ ที่อยู่บ้านนี้ ที่อยู่ แล้วก็ตำบลมันถูกไหม อำเภอมันถูกไหม เขียนถูกไหม จังหวัดมันถูกไหม เพราะบางครั้งเขามาส่งของ รหัสไปรษณีย์มันถูกไหม เราเลือกประเทศถูกไหม มือถือของเราถูกไหม หลังจากนั้นเราก็จะมากดตรงนี้เลยเนี่ย กดส่งเนี่ย กดส่งนี่นะ กดส่งนี่ นี่ กดส่งเนี่ย เราจะกดส่ง กดเข้าไปเลย กดส่งปุ๊บ เนี่ย มันจะขึ้นคำว่าทำการสร้างเสร็จ ทำการสร้างเสร็จ แล้วก็จะมาปิดตรงนี้นะ เรามาปิดตรงนี้ นี่ หมายว่าไอ้ลูกทีมพร้อมที่จะซื้อสินค้าแล้ว แล้วก็ทางบริษัทก็จะส่งมาตามที่เราระบุ ถ้าเราสั่งสินค้าเราไม่ระบุที่อยู่ มันก็จะเกิดปัญหานะ เพราะฉะนั้นก่อนจะซื้อเนี่ย เราจะต้องใส่ชื่อนามสกุล หมู่บ้าน บ้านเลขที่เท่าไร ตำบลอะไร อำเภออะไร จังหวัดอะไร รหัสไปรษณีย์อะไร ติดต่อเบอร์โทรอะไร เวลารถส่งของมาเขาก็จะโทรหาเรา เราต้องทำให้มันถูกต้องทุกสิ่งทุกอย่าง สินค้ามันก็จะมาถึงเรา ถ้าเราเขียนตำบลอำเภอหรือว่าอะไรมันผิดไปเนี่ย บางครั้งเราก็จะไม่ได้รับสินค้า อาจจะตีกลับไป มันเป็นทำให้ล่าช้านะ หลังจากเราทำสำเร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็มากดปิดตรงนี้ เห็นไหม มันจะขึ้นมาหน้านี้เลย แสดงว่าเราใส่ข้อมูลอะไรถูกต้องเนี่ย อะไรทุกอย่างเรียบร้อยครบถ้วนบริบูรณ์นะ ที่อยู่จังหวัดอะไรต่างๆ หลังจากนั้นเราก็มากดตรงนี้ มากดตรงนี้ กดตรงนี้ กดตรงนี้นะ ที่อยู่ของ กดปุ๊บ กดลูกศรน่ะ กดลูกศรปุ๊บ นี่มันก็มาหน้านี้ นี่ หลังจากนั้นเราก็ทำตามขั้นตอนต่อไปก็คือว่าเราจะออกระบบ เราก็มากดตรงนี้ นี่เห็นไหม ล็อกเอาท์เนี่ย ล็อกเอาท์เนี่ย เรากดตรงล็อกเอาท์ แต่ก่อนๆ นี่มันจะมีไอ้ตรงใต้บัญชีเนี่ย มันจะเป็นล็อกเอาท์ เป็นรูปลูกศรเล็กๆ นะ แต่ตัวนี้โปรแกรมเมอร์คนเก่งของเราเนี่ย เปลี่ยนให้การล็อกเอาท์ตัวโตๆ เลยเป็นพิมพ์ใหญ่ เพื่อว่าบางครั้งไอ้ตัวเล็กนิดเดียวมองไม่ค่อยชัด เขาก็เปลี่ยนเป็นตัวพิมพ์ใหญ่ว่าล็อกเอาท์ก็คือออกจากระบบ เพราะนั้นเราก็กดล็อกเอาท์ปุ๊บ เนี่ยสำเร็จละนะ อันนี้ก็คือการวิธีกรอกที่อยู่การรับสินค้าของ HYPE World Shop คลิปต่อไปผมจะทำวิธีการซื้อสินค้า ก็คือการเราจะต้องโอนเงิน โอนเงินเข้าไปในระบบนะ นี่ผมก็กำชับไอ้ลูกทีมของผมเหมือนกัน ถ้าฝึกทำไปก่อน ถ้าหากว่าทำไม่ได้ก็เอามา เราก็จะสอนลูกทีมอย่างเงี้ย เป็นการที่ว่าไอ้ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ก่อนที่เราจะซื้อเนี่ย เราก็ต้องเข้าระบบนะ เราต้องเข้าระบบ ไอ้วิธีขั้นตอนอะไรต่างๆ นะฮะ เราต้องดูรายละเอียด ดูรายละเอียดก่อนที่ว่าจะโอนเงินเข้าไปซื้อไอ้ HP นะครับ หรือ Hype Point เนี่ย เราต้องทำเป็น Hype Point นะ มันขั้นตอนมันหลายอย่างนะ ถ้าหากว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ช่วยกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ผมด้วย ขอบคุณครับ
One, two, three, come on!